อุตรดิตถ์ส่งความสุขมอบบ้านให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ตำบลคุ้งตะเภา นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์ นายรุ่งศักดิ์เลี้ยงประเสริฐนายกเทศมนตรีเทศบาลคุ้งตะเภา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อส่งมอบความสุขให้กับนายรัฐเมืองด่านตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ หลังจากการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุแล้วเสร็จ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์หลังละ สามหมื่น บาท และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน โครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ให้กับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ร่วมกับบุตรหลานในครอบครัวที่ยากจน บ้านพักอาศัยชำรุดไม่ปลอดภัยไม่เหมาะสมต่อผู้สูงอายุ และประสงค์ให้ทางราชการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน โดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการสำรวจที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุในพื้นที่ เพื่อดำเนินการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนหรือรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีพ พร้อมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ในส่วนของโครงสร้างที่ผุกร่อนให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อยโดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากเทศบาลตำบลคุ้งตะเภา กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคาเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์